แซ่บใช่ไหม แนวแซ่บบ้านเฮาล่ะพี่น้องเอ้ยแกงอ่อมน้องงัวเนี่ย
สุดยอด
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สู่ขู่สู่คนนะครับ วันนี้พ่ออะไรครับ ช่องฮ่องป่ง Channel ครับ โอ้มื้อนี้มาแบบบรรยากาศหนาวพี่น้องเจ็บคอเจ็บคอได้กินน้ำร้อนมื้อนี้ได้ อิหยังก็แม่แกงอ่อมน้องงัวมาพี่น้องสดร้อนๆเลยมื้อนี้เออเขาก็บรรยากาศหนาวๆแม่เนาะเอา
แกงอ่อมน้องงัว แม่น
ใส่ผักซี่ใส่แล้วก็ใส่ผักอีเลือดพี่น้อง เอาทิบเข่าใหญ่ๆคู่ใจให้เก่าเลยพี่น้องตัวนี้แหละตัวอุ่นใจก็ได้
มามาพี่น้องกินนำกัน
<laughs> มา เสียบๆน้ำกันอุ้ยเข่าเพิ่น
แซ่บๆนำกันพี่น้องมามาลุยๆโอ้ย
กินได้ไหมเฮากินเลยได้
มามามาพี่น้อง
มีแจ่วพี่น้องแจ่วใส่ดีขมๆเลย
เอาก่อนแม่น โอ้ย
นี่เด้
สุดยอดคือใบอ่อนพี่น้อง
<laughs> ยายหลัน
<laughs> แกงอ่อมน้องงัวมามามาลุยนำกันพี่น้องข้าวฮ้อนๆเลย
แซ่บของแท้เลยพี่น้อง เอา พอดีเห็น
แกงก็ฮ้อนๆข้าวก็ฮ้อนๆ
น้อง งัวนี่เพิ่นน้องอะไรเพิ่นเอามาให้พี่น้องขอบคุณทางน้องลินเด้อเพิ่น เอาน้องงัวมาให้นะครับก็ตัวหนึงพี่น้องแต่มันบ่หลายเป็นงัวบ้านเฮางัวน้อยใช่ไหมเนาะ
แม่น
งัวลาดงัวนั่น
งัวลาดเด้อนี่พี่น้อง
ไข่สาอันที่แรกก็ใหญ่อยู่
เบิดต้นนี่ละใหญ่
พอต้มแล้วหดพอต้มแล้วหดพี่น้อง <laughs> หดเลยน้อยหนึง เหลือซ้ำนี่พี่น้อง <laughs> ที่แรกใหญ่อยู่ แซ่บเนาะ
โอ้ย แซ่บเด้อพี่น้องโอ้ยมามามากินนำกัน ลุยลุยลุย
บรรยากาศหนาวนี่มันดีอยู่มักดีอยู่ข้างเฮือนพี่น้อง <laughs> หนาว อากาศเปลี่ยนแปลงเจ็บคอเลย
โอ้ย เดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวหนาวเว้ยมื้อนี้ผัดบ่ลมแฮงเด้มื้อนี้
หนาวก็หนาวโพด แซ่บใช่ไหม แนวแซ่บบ้านเฮาล่ะพี่น้องเอ้ยแกงอ่อมน้องงัวเนี่ย
สุดยอด ปานในภัตตาคารของยายหลอนแล้วมื้อนี้
แซ่บเลย กินอะไรไหม เบิดหมอมีซ้ำอยู่แล้วงูใหญ่เนาะงูหลาย
น้องมันหน่อยเนาะ
งูหน่อย
มันหน่อยบ่คือมันใหญ่
งูหน่อยพี่น้องหน่อยอีหลี โอ้ย ผักบ่มีหยังเลยมื้อนี้มีแต่ผักซี่กับผักนางเลิศใส่ไปแล้วล่ะ
ต้นหอมหน่อยนึง
แซ่บนะพี่น้อง ยำพออยู่เนาะ พอดีย่าร้อนยำดีดีนะมันหน่อยมันบ่
นั่นมัน
ถ้ามันใหญ่หลายมันสิยำยากย่าร้อนว่า
พี่กลืนบ่ได้มันสิปลาคือเก่า มันก็สิจัดออกคือเก่า
พอดี พอดีกินพี่น้อง ลืมแจ่วเลย
ฮะบ่เริ่มแล้ว
<laughs> กินไปมาลืมแจ่ว <laughs> แซ่บหลาย
เริ่มยำแจ่วอ่ะ
แจ่วมันก็แซ่บครับ
ฮะ แจ่วก็ได้มันขมมันนำปัน
ขมอยู่
กับซอย ขมลำปันกินกับต้มแซ่บเลย
ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพด้วยพี่น้องเด้ออากาศมันเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวขนาดผมยังเจ็บคอไป เจ็บคอเลย
แล้วก็หั่นแล้วก็หนาอากาศบ่ อยู่ซื่อๆเลยหมด เช้าก็ลมแห้งสวยมาก เช้าแห้ง
หลัง ใส่ข้าวร้อนๆนี่ก็สุดยอดขนาดนั้นแม่เนาะ
ว่าแล้ว
บางคนว่าพี่น้องว่าคือกินดูแท้ น้องงัว เพิ่นให้มาพี่น้อง เพิ่นจังหวะพอดีเนาะ พอดีเลยพอดีมันงัวมันออกลูกพอดีพี่น้อง งัวหน่อย งัวพันธุ์หน่อย แซ่บของแท้เลย กินยามใดก็แซ่บยามนั้นนั่นแหละ แน่นอน
น้องงัวกินยามได้แซ่บยามนั้นพี่น้อง ลูกสาวฮัก คือว่าแม่มัก มันออกโอ้ย เขาหลุดมือ ไปแม่มักน้องงัวบอกเขาก็บ่กิน จงมาหายไปฮะ
สดเบิดแล้ว บ่หลาย
ชักใจแม่ขนาดนั้นโหลเหรอ
แซ่บ
แม่แล้วมากน้องงัว ก็บ่ดูดอกพี่น้อง มันก็เป็นเดือนกว่าๆแหละ
กินเลยแล้วมันแซ่บ
ของมัก
แนวแซ่บน้ำผู้มัก คืออยู่น้ำผู้มักคุณป่ะ
แม่นของแซ่บน้ำผู้มัก
ส่วนน้ำหนอนเนาะ ยำกรุบกรุบไปเนาะเนาะ ว่ามันกินอัน นี้ ไอ้30 กีบเนี่ยปลากิริวนะ
มันก็
มันยำกรุบกรุบกัน
แค่กรุบๆเนาะ
ยุบไปยุบมาจะเบิดเลย มันบ่หลายเนาะ เราบ่หลายด้วยเหรอ
เอาผักมากินเนี่ย
มันผักอะไรอ่ะ
คำว่าน้องง่วนกินเฮ็ดจังได๋กินกระแซ่บพี่น้องของมักอยู่กับ ผู้กินกินผู้มัก แซ่บกับผู้ กิน
เอามาหนึ่งเห็ดสมุนไพรก็แซ่บเนาะ
เฮ็ดจังได๋ก็แซ่บเบิดคันของมัก
แกงก็แซ่บ แต่ว่าเทเนี่ยต้องใส่ผักแกงคั่วไอ้เครื่องคั่วหลายๆเนาะมันจะดับกลิ่นคาวเลย จนลืมคำจนลืมข้าวพี่น้อง
โหระพาเด้อแซ่บดี มันบ่แม่น โหระพาว่าใช่
ผักซี่ผักนางเลิศเนี่ยโอ้เข้ากันขนาดเลย
ขอโทษขออภัยพี่น้อง
ยุบเลย
แซ่บเจียว
นี่อาหารยอดฮิตบ้านเฮาพี่น้อง สุดยอดเลยล่ะ น้องงัว
สุดยอดเท่านี้ละ
เนาะ สุดยอดล่ะ แต่ว่ามันก็มัน ที่แรกมันใหญ่เลยน้องอ่อนเพราะเขาไม่เอาไปนึ่งเอาไปต้มมา
มันหดเว้ย
หด หดพี่น้อง นี่หดเหลือน้อยหนึ่ง ใส่ผักเข้าไปบัดนี้โอ้ยเนาะ แซ่บขนาด เอาไป
จานย่างดีเนาะมันบ่ดังกวดกวด
เออ
<laughs> บ่แย่แก้ว
มันเป็นจานในจานพลาสติกพี่น้อง จานแนมมันคือลายไม้อะ อยู่บ่ใหญ่เบิดแล้ว
<coughs> ว่า สิสมัครน้ำสด
ขวดเข้าไปเนาะบ่เป็นหยังเนาะ พี่น้องว่าจานไหน
จานยังยานบักพริก
จานนั่นก็สีเองจานนั่นก็จานไหนจานเลดพี่น้อง มันดังหวกหวกว่าพี่น้องว่า เปลี่ยนให้เด้อ <laughs> เนาะ ก็ดีเลย
ไปบ่แย่แขวเนาะ
บ่เก็บแขว แซ่บเนาะ
สาไปสามาเบิดว่ะ
สุดยอดพี่น้อง
อุ่นใจเอาอีกก่อน
<laughs> ยายแซ่บ เบิด นอนเบิดทำไม ไล่ถ้วยกันยังอยู่เนี่ยนี่ว่ามันเบิดเนี่ย
อิ่มอยู่พี่น้อง
<laughs> บ่เหลือแม้แต่ไล่ถ้วยพี่น้องเอ้ย
<laughs> ให้เบิดจ้ะ
พี่น้อง <coughs> อ่ะครับคลิปนี้เอาซ้ำหนึ่งก่อนพี่น้องเนาะก็ได้แกงอ่อมน้องงัวใส่ผักนางเลิศผักซี่ลาวเนาะผักซี่ลาวได้ไหมเนาะ
แม่น
แซ่บของแท้เลยพี่น้องเด้อกับแจ่วขมๆเลยนะครับกินง่ายๆครับพี่น้องมาเนี่ยก็ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพด้วยพี่น้องเด้ออากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวแต่ว่าก็หนาวอีหลีทั้งบ้านเนาะ
แม่นแม่นหนาวอยู่พี่น้อง
เอาแม่อัน ให้พรพี่น้องเนี่ย
จังใดก็ รักษาคุณสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ จนตอนนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลง ผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ก็ให้อยู่ดีมีแฮงให้โชคลาภร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อจังใดก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้ยายหลอนแหน่กับลูกชาย ให้ได้เฮ็ดคลิปอีกต่อไปมื้อหน้ากินใหม่เนาะพี่น้องเนาะอ่ะให้โชคดีโชคลาภร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ
เอาคลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ